สวัสดีจ้า
The galaxy glows because of you.
สวัสดีทุกคนด้วย นะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับป้าเซนเองนะวันนี้มาในระบบคลิปพากย์เสียงนั่นเองนะจ๊ะ
Resonance.
เพราะว่าตอนอัดเนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้สมาธิยังสูงมาก
Endless.
เพราะว่าห้องที่เราจะไปเจอในวันนี้บอกเลยว่าเป็นห้องที่ตึงมากนะคะ เลยแบบไม่ได้อัดคลิปไปพูดไป เพราะว่าเดี๋ยวสมาธิอะไรมันจะหายอย่างนี้เนาะอ่ะ
Resonance.
ก็ไฮไลท์มาฝากให้ดูกันก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าในเกมเนี่ย
The path
ความตึง
of stars.
macro การเดินเกมต่างๆช็อตพลาดช็อตเล่นอะไรอย่างเงี้ยในเกมนี้มันจะเป็นยังไงอ่ะโอเคไปดูกันเลยจ้า ฉันก็กดมากับ carry นะจ๊ะเป็นการกด2แล้วตอนเนี้ยได้อยู่ทีมเดียวกับบีบอสเล่นมาจานะจ๊ะแล้วก็ทีมนั้นน่ามวยคืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟก็ตอบคำถามก่อนเลยนะคะ Sephera เล่นใน rank กอได้ไหมคือส่วนตัวฉันเล่นแล้วฉันรู้สึกเล่นได้แล้วรู้สึกมันดีมากใน
Language, species, and distance cannot hinder its transmission.
หลายๆตาแต่ว่าฉันจะบอกอย่างนี้ฉันไม่เจอใครเล่น Sephera เลยแม้แต่ตาเดียวมั้งตั้งแต่แบบขึ้น
Resonance.
top 100มาฉันไม่เจอเลยใช่ตั้งแต่ขึ้น top 100มาฉันไม่เจอเลยนะคะแต่ว่าจริงๆการหยิบ
Endless.
Sephera มาเจอมวยหรือโกโบล่าอย่างเงี้ย Sephera มันจะเสียเปรียบนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะนี่ค่ะจังหวะนี้นะคะมวยเข้ามา
Resonance. The galaxy glows because of you.
เธอดูเลือดเขานะ ดูโดน combo แป๊บเดียวคือหายเลยนะคะมี damage เอนโซมาช่วยด้วยแหละแต่ว่าเราไม่ได้
Resonance.
first blood นะคะแต่ก็ยังได้ มวย
And I believe it will take me even further.
แล้ว หลังจากเราได้ตัวเมื่อ กี้ไปนี่คือ wave ก่อนมังกร2นาทีจะเกิดนะคะดูและเห็นแล้วแหละว่าบอร์ดมาทางขวาใช่ไหมคะแล้วทีมเราก็คือพร้อมซ้อนนี่ฉันก็เลยแบบเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะล่อทีมนั้นได้ไหมคือมวยอ่ะมันก็รู้นะว่าทีมเราอยู่ทางขวาแต่
Endless The galaxy glows because of you.
ว่าเขาก็ค่อนข้างมั่นใจใน step เนี่ยเอาจริงๆเมื่อกี้ฉันเสี่ยงโดน
And
flick มากเลยนะและประเด็นก็คือเขาน่าจะมองเอนโซไม่ทันโดนเอนโซเกี่ยวปุ๊บบานเลยทีมเขาก็มาเติมไม่ทันนะคะทีนี้พอเราได้
resonance.
mage ทีมเขาอ่ะเขาก็คือยังไงก็เสียเปรียบใน fight มังกรแบบ
Endless.
100% และด้วยความที่ว่า
Yeah. Thank you all for loving my music.
offlane มาช่วยเราเคลียร์กลางเราได้เคลียร์กลางก่อนเขาก็ต้องรับ
It strengthens my belief that our
wave กลางนะคะเพราะถ้าเขาทิ้ง wave กลางเขาจะเสียมอน
can overcome all barriers.
ทีมดิฉันนะคะก็เลยได้มังกรมาแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยมุมเนี้ยมันเป็นมุมที่เวลาจะเล่น
Stars.
Sephera มันเล่นได้นะคะแต่ว่าด้วยความที่ไม่มี flick ฉันก็เลยไม่กล้าไดให้มากนะคะแต่ประเด็นก็คือโอเมนก็คือไปเล่นกับมวยแล้วได้มวยอีกแล้วคือมวยเขาโดนเยอะนะคะต้นเกมอะไรเงี้ย
The resonate with the rhythm of
ทีมนั้นก็มี ฮายงฮายาลัมฉันก็ใส่ skill ไว้หมดแล้ว คือตอนแรกอะทีมเขาเอา
resonance.
dark เสร็จอะฉันก็คิดว่าเขาจะไปเล่นล่างต่อแต่สรุปก็คือเขาวิ่งมาปิด ฉันก็เลยบานไปนะคะเพราะใส่ skill ไปหมดแล้วนะคะและทีมเราก็ สิ้นพระชนไป ก็หลายอยู่นะคะก็เป็นการแลกกันไปแล้วกันในช็อตและนี่ฉันอยากให้พวกเธอสังเกตและศึกษาจากช็อตนี้คือป่าเขาเริ่มฟ้าใช่ไหมแสดงว่าหลัง
The four melodies
จาก object 2นาทีตุยเสร็จแล้ว
drifting in the cosmos brought me here.
อะฟ้าเขาจะขึ้นนะคะแล้วบอสก็เลยวิ่งไปตรง buff ฟ้าเขาเลยไปตัดเนาะและเอนโซก็คือลาก buff เรากันทีมเขามาเวทคืนอะไรเงี้ยและประเด็นก็คือเขาเกี่ยวได้มวยอีกแล้ว
The galaxy glows because of you.
อะ แล้วฉันมาเติมทันอะแล้วมวยคือตอนเนี้ยคือมันได้เล่นน้อยมากเพราะว่าเขาพลาดต้นเกมไปเยอะนะคะหรือว่าเขาโดนโฟกัสก็ไม่รู้แล้วจังหวะเนี้ย
Endless.
คือฉี่อยู่แล้วฉันก็ต้องแบบเก็บฉี่ก่อนใช่ไหมก็ได้เอนโซก็เลยบานไปแต่เราก็ได้ฉี่เนาะส่วนอันเนี้ยเป็นอะไรที่งงคือฉันงงอ่ะใครก็ได้อธิบายฉันทีโอเมนไปดักใช่ไหมแล้วประเด็นก็คือมันไม่มีใครผ่านหลัง buff แดงทีมนั้น
Yeah.
นางก็เลยมาเคลียร์กับฉันแล้วฉันไม่เข้าใจตรงเนี้ยทำไมเขาถึงไม่ลงไปล่างหรอคะคือเขาจะให้บอสไปรับ
Resonance.
wave แทนเพื่อที่เขาจะไป fix ล็อกข้างบนหรือยังไงนะคะเพราะว่า
Collaborating with Wave is also
บอดรับไม่ได้ คือ spoil ก่อนล่วงหน้าเลยได้ไหมว่าเขารับเลนล่างคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าประเด็นก็คือนอกจากจะไม่ได้มีแค่2ตัวแล้วเขาเข้าเลนไม่ทันแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือมวยลงไปเติมด้วยนั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนแบบโอเมนเดินมาตรงเนี้ยไม่ได้อะไรเลยแล้วประเด็นคือป้อมล่างแตกด้วย มาที่ช็อตนี้ค่ะช็อตนี้นะคะฉันเคลียร์กลางเสร็จป่าทีมนั้นมารับ wave กลางใช่ไหมแล้ว roam ทีมเราอ่ะคือไปช่วยโซนให้โอเมนก่อนนะคะ ในตอนแรก แล้วทีนี้ carry โดนฉันก็ต้องรีบวิ่งมาเติมก่อน roam ใช่ไหมคะฉันก็ต้องเปิดเลยแล้วประเด็นก็คือทีมนั้นน่ะไหวตัวทันแล้วให้ยามี buff แดงอ่ะฉันโดนใครฉันโดนแอดเนส stun ก็คือฉันซื้อ skill ให้หมดแล้วนะคะ2 ulti นะคะ ทีมนั้นก็แอดเนสเสีย flick ไปไม่มี stun แล้วก็คือไม่รอดนะคะ แล้วฮายาก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโดนทีมนั้นอะทีมเราอะตามไปเก็บ ตอนแรกฉันว่าจะไม่เข้าไปแล้วแหละ แต่ประเด็นก็คือแบบอีดอกเข้าไปแล้วโดนใครอีกแล้ว แล้วคือบานเลยไม่กด flick นะคะจังหวะนี้โดนป่าเขาตามมาปิดสิ้นพระชน มาที่ scene นี้ดีกว่าหลังจากป้อมล่างเป็นรูพุนก็คือทีมนั้นเห็นแล้วว่าเราลงล่างสามก็เลยรีบจะมาเวทใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือทีมเราก็ไม่ยอมง่ายๆ ก็เลยเกิดการ fight ขึ้นนะเราเสีย offlane ไปเอ้ยเราเสีย roam ไปแต่ว่าเราได้ป่าทีมนั้นมานะ ไม่พอตรงนี้เลนกลางพอเราเสีย roam ไปแล้วอะ offlane กับป่าเราก็ต้องไปทำหน้าที่ในการแยกดันหรือการทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคนที่เหลือกันก็คือเป็น mage กับ carry ซึ่งบอกเลยว่ากันค่อนข้างยากนะ แต่ก็ยังพอสามารถกันได้นี่ แล้วจังหวะนี้คือมวยเข้ามาแล้วฉัน flick หลบทันใช่ไหมแล้วก็ไล่ไปเลย นี่แหละจังหวะนี้เราก็เลยได้มวยมาอีกตัวหนึ่ง priority แรกนะที่ฉันเห็นจาก B-Boss แบบแทบทุกเกมเลยนะที่ฉันเจอเขาหรือว่าดูเขาใน stream อะไรเงี้ยคือเวลา dark เกิดอะ เป็นอะไรที่เขาจะให้ความสำคัญสูงที่สุดนะ ทีมเราก็เลยมาช่วยกันเคลียร์กลาง เพราะว่าเคลียร์กลางเสร็จแล้วอะเราจะได้เดินแม่น้ำก่อนซึ่งนี่เห็นไหมเราก็ได้คลองแม่น้ำขวาก่อน ทีมเราก็ได้เปิดก่อนแต่ประเด็นตรงเนี้ย คือฉันไม่เข้าใจว่าทำไมโอเมนถึงลงไปข้างล่างทำไมถึงไม่มาช่วยโซนก่อน คือเขาคิดว่าทีมเราได้แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ทีมเราก็เลยแบบเสีย dark ไปแล้วตรงเนี้ยฉันมองไม่เห็นว่าบีบอสออกไปแล้วเว้ยแต่ฉันก็เลยไปค้ำสูงเกินแล้ว ตรงนี้คิดว่าเพื่อนจะเล่นกันไหวเพื่อนถอยไปแล้วเราไม่ถอย แต่ว่าฉันอะก่อนตายก็คือฉันจ่าย damage ไปค่อนข้างเยอะนะให้ยา flick ใส่ฉันไปแล้วตรงเมื่อกี้นั่นก็เลยตุยไป ทีมเราเก็บมาได้3แล้วตรงเนี้ยยังไงไม่รู้อะคือเขาจะไปเวทแดงรอกันหรืออะไรไม่รู้จะขึ้นไปดำบนไม่รู้เจอฉี่ต่อ ก็คือทีมนั้นโดนเลย4ตัวหวานๆเลย มาดูที่จังหวะหลัง dark กันดีกว่านะ คือจังหวะนี้ประมาณ 10 นาทีแล้ว คือทีมเราเกี่ยวแอดเน็ตมาได้แต่แอดเน็ตมันมี ulti ใช่ปะมันก็คือเราก็คิวนางไม่ได้แต่ว่าเราก็เรียก flick นางเนี่ยเธอเห็นป่าเขาป่ะมันอยู่ตรงพุ่มข้างบนอ่ะ ฉันมองไม่เห็นเว้ยตอนเล่นเกมอ่ะแล้วอันเนี้ยคือจังหวะที่กูเล่นพลาดที่สุดเดินตัด ปึ๊บเรียบร้อยนี่ปึ้ง อันเนี้ยคือบอกกันตรงว่าที่เดิมมาคือจะโซนให้เขาอะตีป้อมล่างใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือได้ป้อมล่างแหละแต่กูบานเนี่ยหลังจากนั้น carry เราก็บานต่อแล้วไม่พอนะมันไหลมาตรงกลางคือป่าเขารีบมาเคลียร์กลางเลยล่ะ ทีมเราก็คือเล่นป่าเขาก่อนเลยนะเพราะว่าทีมเขาอะมันจะมาเติมช้ากว่านิดนึงใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือไม่ได้ป่าเขาแล้วดีมึงดูเลือดแต่ละคนดูแบบ โอ้ยถ้าตาย2คนตรงนี้นะมีโอกาสเกมพลิกผัน ตรงนี้ก็คือป้อมกลางก็คือกันไม่ทันแล้ว
The Four Melodies.
โอเมนเขาไปดันบนมานะ อันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรและนี่ก็ น่าจะเป็นรอบที่
I hope my music can discover more.
2 ในการ ที่ทีมเราพยายามเอา Dark หลัง 8 นาทีนะ
Just as it once
ซึ่งบอกได้เลยว่ารอบเนี้ยทีมเราอ่ะค่อนข้างโซนได้ครบกว่านะ ทีมนั้นก็คือฉีกไปดันบนอยู่ใช่ไหมเราก็เลยได้
Resonance.
Dark กันมานั่นเอง แล้ว จังหวะเนี้ยคือโอเมนโดนแรดไถแต่ว่าสวนได้
I want to see,
น่าจะกดดับหรือ
explore
damage แหละก็เลยล็อกแรดมาแล้วก็ได้แรดมานั่นเองนะ คือทีมเราอะบอสปล่อย Dark กลางเลยเห็นปะ
Stars. Sing.
อาจจะเป็นเพราะว่าทีมเราไม่ได้ป้อมกลางสักที ซึ่งมันสำคัญนะในการได้ป้อมกลางชั้นนอกสุดอะมันจะทำให้ vision ทีมนั้นลดลงมากเขาก็เลยเลือกที่จะปล่อย
End.
Dark กลางมั้งแต่ทีนี้ทีมเราก็มา
The galaxy glows because of you.
เล่นต่อนะและป่าทีมเขาเข้ามาในตอนที่แอนเน็ตไม่มี ulti แล้วทีมเราก็เลยเก็บป่าทีมเขามาได้
Compose the path of stars.
แต่ว่าทีมเราก็ต้องเสีย Dark ไปในครั้งนี้นะคะ แล้วก็กว่าจะได้ป้อม2ก็คือต้องมานั่งตีกันต่ออีกนั่นเอง
Endless. Resonance you.
ตรงนี้ไม่มีอะไรมากแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดในการเดินล้วนๆเลยก็คือตรงนี้นะ
Endless.
เป็นจังหวะที่ทีมเราอะพยายามจะมาขึ้นเขาใช่ไหมแล้วก็เคลียร์มันสูงคือเราอะเคลียร์ไม่ได้เอ้ยเราอะขึ้นไม่ได้ก็จริง
Stars. Sing.
แต่ว่าเราได้ตัด
Endless
wave เขาก่อนแล้วดู เราจะไม่ทะเลถลายไปบวกนะ ถ้าเราได้พื้นที่ที่ได้เปรียบกว่าได้
Resonance string.
wave ที่ได้เปรียบกว่า เพราะว่าอะไรตอนนี้มัน ใกล้ 15 นาทีแล้วอีก1นาที
Exploration of the unknown
Dark จะ เกิดสิ่งที่เราควรทำ
nourishes my music
ที่สุดก็คือถ้าล่อทีมเขาไม่
and is the skill that keeps me vibrant.
ได้ ก็ให้ทำ wave โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเลนที่ตรงข้ามกับ Dark เห็นไหม Dark เกิดเลนบน เรามาทำ wave ล่างให้สูงๆก่อน
Stars.
แล้วมันจะมีโอกาสในการทำอย่างอื่นได้อีกเยอะนะจ๊ะ
Sing.
อ่ะหลังจาก Dark เกิดเนี่ยสิ่งที่จะวัดกันก็คือ 1 เรื่องของ wave และ 2 คือเรื่องในการเล่นไหวพริบ
The galaxy glows because of you.
เล่นจังหวะ เล่นมุมดักเล่นมุมเติมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองทีมจะต้องแข่งกันนะคะและจังหวะเนี้ยคือฉันเดินไปเปิด
Things on my planet.
พุ่มปึ้ง
It may seem lonely in the back,
กูโดนลอย ตุยมาเกือบบานเกือบสิ้นพระชนนะคะตอนแรกก็กะ
but
จะว่ารี
haven't I found those who appreciate them through music?
เลือดก่อนอะไรก่อนแต่ว่าเธอดูค่ะ คือเขาไป L ขวา แล้วประเด็นก็คือตรง
Stars.
L ขวาเจอแลพอดีเว้ย
Sing.
คือฉันว่าตอนนี้แลสวยมากๆเลยนะ เหมือนเป็นคนที่โดนโฟกัสอยู่คนเดียว เพราะว่าแลมันต้องเล่นในมุมที่เล่นดักคนด้วยอย่างเงี้ย ตอนแรกว่าจะรีแล้ว
Resonance string.
แต่ประเด็นก็คือไปไปมาๆเขาไปเกี่ยวแอดเน็ตได้ต่อ เกิดเป็นไฟใหญ่เลยนะคะ
Endless
นั่นเองนะคะ
The galaxy glows because of you.
เราก็เลยต้องรีบมา เติม เพื่อนก่อนเลย เพราะว่ามันมีโอกาสจบได้แล้วไง ทีมเราก็โถมกระหน่ำเลยล่ะเธอดูดิ คือเข้าไปแบบสุดเลยแล้วได้ป้อมเขามาเร็วมากนี่
Endless.
แล้วฉันยังมี flick อยู่ ฉันก็เลยตามไปเก็บป่า ลดจำนวนคนทีมนั้นให้ได้น้อยที่สุดแต่โดนฉี่ลิกฟุกไลซุยนะคะ
Resonate with the rhythm of the universe. End.
ตรงนี้ก็เลย โอ้ยถ้าไม่ตายตรงนี้ก็คือน่าจะมีโอกาสได้ MVP สกอร์น่าจะสวยกว่านี้อีกเยอะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะยังไงตอนนี้ก็ victory ชนะไปแล้ว เป็นดาวที่ 163 นั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้ก็บีมอดได้ MVP ไปนะคะเขาตุยแค่1ตัวเองนะ เออ เห็นไหมดามง damage รับ damage ทำได้เยอะมากเซฟี